แต่ถ้าท่านอายุ หกสิบหก แล้ว แต่ว่าท่านอยากจะผ่อนแค่ สาม หรือ สี่ ปี อันนี้ก็ถือว่าไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะครับ ก็ยังกู้ได้เช่นกัน ได้ทั้งวงเงินถึง ห้าหมื่น บาท แล้วก็ดอกก็ไม่แพงนะครับ ดอกนอกระบบนี้บางเจ้าวันเดียวก็เกินแล้วนะครับ เก้า บาท สวัสดีครับ ผมทนายไอทีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ออมสิน ออกสินเชื่อล่าสุดปี หกสี่ กู้ ห้าหมื่น ไม่ต้องค้ำ ใครกู้ได้บ้าง ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ของธนาคารออมสินนะครับ ซึ่งจะให้กู้ได้ถึง ห้าหมื่น โดยไม่ต้องค้ำนะครับ จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับ ข่าวของวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออมสินออกสินเชื่อล่าสุด กู้ ห้าหมื่น ไม่ต้องค้ำ ใครกู้ได้บ้าง อัปเดตสินเชื่อออมสิน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล่าสุด ปล่อยสินเชื่อประชารัฐ ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถกู้เงินได้ง่ายๆ ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน วงเงินสูงถึง ห้าหมื่น บาท แล้ววิธีลงทะเบียนกู้เงินจะทำยังไง เช็คที่นี่ ธนาคารออมสินปล่อยสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ตามมาตรการพัฒนาคุณภาพชีวิตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยเปิดโอกาสให้ผู้มีรายได้น้อย เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ กรุงเทพธุรกิจออนไลน์รวบรวมรายละเอียดของโครงการสินเชื่อตามมาตรการดังกล่าว พร้อมวิธีลงทะเบียนสินเชื่อธนาคารประชาชน เพื่ออำนวยความสะดวกดังนี้ ใครขอสินเชื่อได้บ้าง หนึ่ง เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สอง สัญชาติไทยมีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เมื่อรวมอายุของผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี ตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าท่านจะชำระกี่ปีนะครับ อย่างเช่นถ้าท่านจะชำระ ห้า ปี แต่ท่านอายุ หกสิบหก ท่านก็กู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ากว่าท่านจะชำระเสร็จก็อายุ เจ็ดสิบเอ็ด มันเลย เจ็ดสิบ ปีนะครับ แต่ถ้าท่านอายุ หกสิบหก แล้ว แต่ว่าท่านอยากจะผ่อนแค่ สาม หรือ สี่ ปี อันนี้ก็ถือว่าไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะครับ ก็ยังกู้ได้เช่นกัน หรือท่านอายุ หกสิบเจ็ด ปี ท่านอยากจะกู้แค่ สาม ปี นั่นก็ได้นะครับ ยังอยู่ในเงื่อนไข ท่านก็กู้ได้เช่นกัน กติกาก็คือท่านต้องชำระหนี้ให้หมดก่อนอายุ เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอายุยิ่งเยอะ เวลาที่ท่านจะกู้ก็ได้น้อยลงน้อยลงนะครับ โดยเฉพาะท่านที่อายุ หกสิบห้า ปีเป็นต้นไปนะครับ สาม มีการประกอบอาชีพ ตรงนี้ขาดไม่ได้นะครับ ท่านมีบัตรคนจนอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องมีการประกอบอาชีพด้วยแต่เงื่อนไขในการพิจารณานะครับ เมื่อท่านมีบัตรคนจนแล้วมากู้ตามนโยบายนี้นะครับ จะได้ง่ายกว่าบุคคลทั่วๆไปนะครับ สรุปก็คือเป็นโปรโมชั่นสำหรับท่านที่ถือบัตรคนจนนั่นเองนะครับ ถ้าท่านที่ไม่มีบัตรคนจนไม่มีสิทธิ์เลยนะครับ มาตรการนี้ถึงแม้ท่านจะประกอบอาชีพก็ไม่อนุมัตินะครับ เขาจะให้เฉพาะกลุ่มผู้มีบัตรคนจนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมีบัตรคนจนแล้วแล้วก็มีการประกอบอาชีพ โอกาสกู้ไม่น่าจะยากนะครับ คือหลักเกณฑ์การพิจารณาเขาจะผ่อนคลายมากกว่ากลุ่มปกติกลุ่มประชาชนทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องห่วง ขอให้มีการประกอบอาชีพที่เป็นกิจลักษณะนะครับ มั่นคงเชื่อถือได้ก็กู้ผ่านนั่นเองนะครับ สี่ มีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้สำหรับเงื่อนไขสินเชื่อนะครับก็คือจะให้วงเงินกู้ ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยเงินกู้จะคิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือน ถ้าคิดเป็นปีก็แค่ เก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังถือว่าถูกอยู่ดีนะครับ ได้ทั้งวงเงินถึง ห้าหมื่น บาท แล้วก็ดอกก็ไม่แพงนะครับ ดอกนอกระบบนี้บางเจ้าวันเดียวก็เกินแล้วนะครับ เก้า บาท แถมไม่ต้องมีคนค้ำประกันด้วยนะครับ อันนี้คือสุดยอด เพราะปกตินี้นะครับ การกู้เงินนี้ยากที่สุดสำหรับหลายๆท่านเลยนะครับ ก็คือต้องหาคนค้ำนั่นเองนะครับ พอหาคนค้ำไม่ได้ทำยังไงนะครับ ก็จับมือกันสามคนมากู้ไขว้กันค้ำกันไปค้ำกันมา กรณีนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับ ท่านไม่ต้องไปจับกลุ่มกับใครแล้วนะครับ มากู้คนเดียวได้เลยนะครับ ระยะเวลาชำระคืนเงินต้นตั้งแต่สามปีสูงสุดห้าปี ตรงนี้ที่ผมบอกนะครับ ถ้าท่านอายุเยอะท่านก็จะกู้ได้น้อยลง เพราะว่าการใช้คืนต้องไม่เกินอายุเจ็ดสิบปีนั่นเองนะครับ หลักประกันใช้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม บสยเป็นหลักประกันเงินกู้นี่นะครับสำหรับหลักประกันเงินกู้ก็ใช้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้ธนาคารเขาเป็นคนจัดหามาให้นะครับ ค่าธรรมเนียมไม่เสียค่าธรรมเนียมในการใช้บริการสินเชื่อ เป็นธนาคารเอกชนก็จะโดนค่าธรรมเนียมวงเงินประมาณร้อยละสองร้อยละสามขอสินเชื่อต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน สอง สำเนาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สาม เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพ สมุดบัญชีเงินฝาก เอกสารรายรับรายจ่ายถ้ามี สี่ รูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพ สำหรับผู้ที่สนใจขอสินเชื่อดังกล่าว หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือสาขาธนาคารออมสินทั่วประเทศ นี่นะครับท่านที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าท่านใดอยากจะได้เงินก้อนนี้นะครับ ก็ให้ไวเลยนะครับ วงเงินพวกนี้บางทีเขามีการปิดนะครับ ถ้ามีคนมากู้มากๆเต็มวงเงินที่เขาจัดสรรไว้ให้นะครับ เขาก็อาจจะมีการปิดหรือจะไม่อนุมัติท่านที่มาทีหลังนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาก่อนก็ยิ่งดีนะครับ จุติยืนยันเด็กผู้สูงอายุผู้พิการวันนี้ได้เงินแน่นอน เดือนนี้ได้เร็วสุดก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับวันนี้ผมมีข่าวดีนะครับสำหรับท่านที่อยู่กลุ่มเปราะบางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุหรือผู้พิการนะครับ วันนี้ท่านจะได้รับเงินทุกกลุ่มทุกคนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านจุติรัฐมนตรีพมยืนยันเองนะครับ นี่นะครับจากโพสต์ของเพจท่านจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับ เงินอุดหนุนเด็กออกวันศุกร์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสถานะของผู้ลงทะเบียนได้ด้วยตนเองที่นี่นะครับลิงก์สำหรับตรวจสอบสิทธิ์ตรงนี้สำหรับกลุ่มเงินอุดหนุนเด็กนะครับ ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดโทร ศูนย์ สอง ห หก ห้า หนึ่ง หก ห้า สาม สี่ หรือ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก เก้า สอง ศูนย์ หรือ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ สอง หรือ ศูนย์ สอง สอง ห้า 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 แปด ห้า ศูนย์ ถึง เจ็ด ต่อ หนึ่ง สอง หนึ่ง หรือ หนึ่ง สอง สอง หรือ หนึ่ง สอง สาม หรือ หนึ่ง สี่ เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง ห้า สอง หรือโทรสายด่วนพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นี่นะครับเป็นอินโฟกราฟิกของท่านรัฐมนตรีพมเองนะครับเงินอุดหนุนเด็กประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ่ายวันศุกร์ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกร้อย บาทต่อเดือนจำนวนผู้มีสิทธิ์ส่งเบิกทั้งหมด สองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบสอง รายเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านเก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนี่นะครับท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์ยืนยันมานะครับสำหรับตรงนี้ไม่มีตรงไหนพูดถึงเกี่ยวกับเงินผู้สูงอายุกับเงินผู้พิการนะครับแต่เงินผู้สูงอายุกับเงินผู้พิการจะจ่ายวันเดียวกันกับเงินเด็กนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านรัฐมนตรีจุติยืนยันนะครับว่า แปด ตุลาคมนี้โอนแน่นอนนะครับไม่มีปัญหาติดขัดแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีกรณีมีปัญหาติดขัดอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านจุติจะออกมาประกาศล่วงหน้านะครับแต่เดือนนี้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับท่านประกาศไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่า แปด ตุลาคม หกสี่ นี่นะครับนอกจากนี้หนังสือพิมพ์มติชนออนไลน์นะครับ ข่าวของวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้มีการออกข่าวยืนยันมาอีกเช่นกันนะครับรัฐโอนรัวสามกลุ่มเบี้ยผู้สูงอายุผู้พิการเด็กแรกเกิดรอรับได้เลยผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีการโอนเงินให้กับประชาชน สาม กลุ่มหลักซึ่งเป็นเงินเบี้ยยังชีพเงินช่วยเหลือและเงินอุดหนุนเด็กกรมบัญชีกลางจะมีเงินโอนให้ดังนี้ หนึ่ง เบี้ยผู้สูงอายุ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับ หกร้อย บาทอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับ เจ็ดร้อย บาทอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับ แปดร้อย บาทอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับ หนึ่งพัน บาทจะได้เป็นขั้นบันไดนะครับสำหรับกลุ่มท่านผู้สูงอายุทางภาครัฐยืนยันแล้วว่ายังไม่มีการปรับหลักเกณฑ์แต่อย่างใดยังมีเงินเข้าแน่นอนนั่นคือหลักเกณฑ์ใหม่ยังไม่ออกนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ใหม่ที่กำลังจะออกมานะครับมีทั้งในส่วนข่าวดีแล้วก็ในส่วนข่าวร้ายนะครับในส่วนข่าวร้ายก็คือรายใหม่จะต้องมีการคัดกรองเกี่ยวกับรายได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการเปิดให้สมัครใหม่อาจจะมีบางรายได้บางรายไม่ได้หรือบางรายยากจนก็อาจจะไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเมื่อมีการคัดกรองแล้วมันก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับส่วนข่าวดีที่อาจจะมีก็คืออาจจะมีการเพิ่มเงินในส่วนของขั้นบันไดนี้นะครับเนื่องจากหลักเกณฑ์ใหม่นี้นะครับถ้าออกมาแล้วผู้ที่จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุมันจะน้อยลงนั่นเองนะครับเมื่อน้อยลงแล้วเขาก็มีเงินที่จะเอามาเฉลี่ยให้กับพวกท่านได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สามารถเลือกวิธีการขอรับได้ดังนี้ ก็คือขอรับเป็นเงินสด รับด้วยตัวเองหรือรับผ่านคนที่ได้รับมอบอำนาจ หรือใช้วิธีโอนเงินเข้าบัญชี วิธีนี้สะดวกที่สุดนะครับ แล้วอีกอย่างก็คือยิ่งยุคโควิดด้วยนะครับ ใช้วิธีนี้แน่นอนที่สุดแล้ว ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง หรือถ้าท่านไปไม่ได้ให้ลูกหลานไปก็เดือดร้อนคนอื่น หรือถ้าจ้างคนอื่นไปก็ต้องเดือดร้อน ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายให้กับคนที่เราให้เขาไปนะครับ เพราะฉะนั้นใช้วิธีโอนเงินเข้าบัญชีนี้สะดวกที่สุดแล้วนะครับ จะโอนเข้าของตัวเองก็ได้นะครับ หรือจะโอนไปที่บุคคลที่ท่านมอบอำนาจให้ก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ว่าตอนท่านไปลงทะเบียนหรือไปสมัคร ท่านแจ้งว่าจะโอนเข้าบัญชีของท่านหรือจะโอนเข้าบัญชีของคนอื่นนะครับ ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนเงื่อนไขพวกนี้นะครับ ท่านสามารถไปแจ้งเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ทุกเมื่อนะครับ โดยเงินผู้สูงอายุทางภาครัฐจะจ่ายให้ทุกวันที่ สิบ ของทุกเดือน ซึ่งถ้าหากวันที่ สิบ ของเดือนนั้นๆ ตรงกับวันหยุด รัฐจะเลื่อนเวลาการจ่ายเงินเป็นก่อนวันที่ สิบ ซึ่งเดือนตุลาคมนี้จะตรงกับวันที่ แปด นี่นะครับที่ผมบอกว่าเดือนนี้จะได้เร็วที่สุดนะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคือสวัสดิการที่ทางภาครัฐจัดสรรขึ้น เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เพื่อเป็นเงินช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน เนื่องจากรายได้จากอาชีพผู้สูงอายุที่ทำอยู่ในแต่ละเดือนอาจไม่เพียงพอต่อการใช้จ่าย เบี้ยผู้พิการ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน จากเดิม แปดร้อย บาทต่อเดือน โอนเข้าบัญชีทุกเดือน ผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็จะได้รับเบี้ยผู้พิการโอนเข้าบัญชี แปดร้อย บาท ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินเบี้ยผู้พิการโอนเข้าบัญชีผู้พิการคนละ แปดร้อย บาท แล้วก็จะได้เงินพิเศษอีก สองร้อย บาท โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โอนเข้าประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม กดเป็นเงินสดมาใช้ได้เลย สำหรับกลุ่มนี้เงินจะเข้าเป็น สอง ก้อนนะครับ ต่างกับท่านผู้พิการเด็กที่จะได้รับเงินก้อนเดียว หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ กลายเป็นว่าเด็กสบายที่สุด เงินก็เยอะกว่ากลุ่มอื่น แล้วก็มาเร็วกว่ากลุ่มอื่น สาม เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทต่อเด็กหนึ่งคน กลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก ขวบ ผู้ปกครองจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชี หกร้อย บาทเหมือนเดิม โดยธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีจ่ายตรงงวด และจ่ายตกเบิกให้กับผู้มีสิทธิ์ดังนี้ ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนรายเดิม กลุ่มเด็กที่เกิดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป จ่ายตรงงวดจำนวน หกร้อย บาทต่อเดือน ผู้มีสิทธิ์รายใหม่ที่ผ่านการพิจารณา ข้อมูลสมบูรณ์ในระบบฐานข้อมูลโครงการเงินอุดหนุนภายในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะจ่ายย้อนหลังในเดือนที่ยื่นขอรับสิทธิ์ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับท่านกลุ่มเปราะบางทั้งสามกลุ่มนี้นะครับ จะได้รับเงินอย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะเดือนนี้ได้เร็วที่สุด